นี่โอ้ตัวใหญ่เติบเลยเอ้ยโอ้หมานตัวแม่อะดิไม่แม่ตัวแม่อีละ ทักทายสบายดีและกาสวัสดีตอนสายๆพี่น้อง นี่ช่วงนี้ก็ยังไม่ทันขึ้นไฮได้ เพราะว่าอยู่เฮิรนอยู่บ้าน และตอนนี้นะกำลังอยู่หน้าอิมิพี่น้องเอ้ยมาเอามางิว วันนี้นะไม่ได้ไปสิเริ่มมานาในอิมิเพิ่นเฮามาแต่เช้านี่เนาะแต่ว่าค่อยค่ะหาก็เปิดคลิปเดี๋ยวนี้นะมาเอามางิวนะนี่ตอนนี้นะ ขึ้นเอาแล้วขึ้นเอาแล้วลงมาแล้วนะเก็บได้หลายซอบแล้ว อันมางิ้วมันเหลืองกุ้งแล้วพี่น้องเอ้ยพอดีอันเอา งิ้วนี่ก็เอามืออันยัดชนะยัดหมอนนะเอามือแล้วก็แกะนี่แบบนี้นะมันจะเหลืองกุ้งแล้วมันออกเป็นสีเหลืองๆ แบบนี้นะแบบมันแก่นะเขาว่านะมันแก่หมดแล้วพอดีแกะแกะก็สบาย เอามือแล้วก็ เสือกระสอบแกะแล้วก็เสือกระสอบแล้วก็เอาไว้ยัดชนะยัดหมอนยัดอัน หลายๆสอบละได้สองสามสี่ห้าได้ห้าหกสอบละ ค่อยขึ้นนะสอดปลายพี่น้องเอ้ยผู้ขึ้นแล้วก็เอาไม้ทังเอา ไม้ทังหรือว่าแมนเทละหน่อยเทละหน่อยนะ นี่ จนตะเวนเทงมันเริ่มตากับมันมืดแล้วก็เลยลงมาไต่หัวคันไดขึ้นได้ หัวคันไดอยู่เถงอะดอกไต่ขึ้นกะ อันนี้แหละมันอันมันห้าวคักแล้วเนาะแม่
ตัวนั้นห้า อืม
มันห้าวคักมันแตะแล้วหาที่เสื้อสอบไว้อันนี้นะยามมันเวลาล่มมันนะยามมันปิวไปโททีบ แบบนี้แหละพี่น้องเอ้ยเขาแก้แล้วแล้วก็เขาตาไอ้บ่เบงี้มันนะหรือว่าไม่ได้ตาบ่ยัดเลยบ่
อืมตัดตะให้มันหยัดจ้ะ
อืม บัดอันนั้นแล้วก็
เอาหน่วยมันตะเอาหน่วยมันอ้อหยัด
อืม ตาเอาเนื้อมันออกพี่น้องเอ้ยเวลาเขาแกะนะอันนี้มันยังจะเป็นซุ้มๆอยู่ได้ซุ้มๆแล้วก็เป็นสมัดอยู่ตัวเหลืองกุ้งนี่นะ มือแล้วก็แกะแกะเปิมออกแล้วก็ ตะตะแล้วก็จังยัดนะแบบนี้นะห้าวคักแบบนี้ไม่ต้องตะนะพี่น้อง
อืม
แบบนี้นะห้าวคักแล้วจนแตะ ห้าวคักมันก็จะเป็นสีเป็นแบบนี้ หลายๆซอบละ ขึ้นเอาแม่นเอา มาเก็บก่อนพี่น้องมานี่ เคยจะเหลือแล้วได้หลายซอบละ เก็บมางิ้วยานี่กะเฮาสิไปหากินต่อนะมื้อนี้นะหากินเมื่อเฮ็ดกินข้าวเทงเลยว่าสิไปหาขุดกระปูแล้วก็เก็บผักพี่น้องเอ้ยแต่ว่ามาเบิ่งน้ำเดียวว่าเฮาสิได้พี่หรือมื้อกิน ขุดกระปูแดงว่าสิขุดกระปูแดงอันป่นเสื้อหวาย กินตอนเทงนะ อืม เก็บก่อน เอามือแล้วก็เมื่อเรือว่างๆแล้วก็เฮาก็แกะอย่างนี้นะ
ฮ้อน เชื่อเชื่ออัน เชื่อเป๊ะหอน เพื่ออะไรชดชดล่ะ
ไข่เดี๋ยวเอาน้ำกินมาเบะ เดี๋ยวตอนนี้เราเก็บเมดละ เก็บเมดแล้วก็บัดนี้ก็สิเอาอันกระสอบนี่นะกระสอบมันงี้นะเฮาไปไว้อยู่อันเถงพี่น้องเอ้ยตารางเถงแล้วก็เฮอน้าบ่าวมาเอาเฮอน้าบ่าวพันเพิ่นมาเอาเฮอเอารถไถมาเอาเพราะว่า มางี้เฮานะได้หลายสอบเฮาเอาเมื่อมีเมดเนาะคันถ้าเอารถจักรซื้อรถจักรมานะ เฮอน้าบ่าวเพิ่นเอารถไถมา
เลยพอละ ดีแล้ว
อันนี้แหละมันเหลือกระสอบพี่น้องกระสอบเราเอามาสี่สอบนึงแหละกระสอบหมดแล้วเราก็เลยทอไว้ อันนี้แหละเราสิตั้งไว้พอดีเก็บหมดละ ตั้งไว้นี่เลย เดี๋ยวตอนนี้อันกองไว้แล้วพี่น้องเอ้ยแล้วก็เสือกระสอบไว้แล้วเอามาไว้แล้วนี่วันนี้กระทาแต่น้าบ่าวคนมาเอาคนนะ รวมกับเป็นพอดีห้าสอบปลายพี่น้องมีหอดหกสอบซ้ำ มีเพิ่นเอากระสอบมาสี่สอบนึง ไปบัดนี้กะสิอันเฮาไปหาคุดกระปูพี่น้องเอ้ยคุดกระปูแดงนะคุดปูแดงเมื่อป่นกินไปเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำเดียวว่าสิได้บ่ ไป ไปเลยบัดนี้ อีเมเพิ่นพาไปนะ พาไปขุด บ่เลอะเวะบนนี้บ่เจ้าวะนะ แถวๆนี้บ่ฮูกระปูแดง
น่าจะมันไม่ให้ หน้ามันไทยก็หูหู
เดี๋ยวมาฮอดแล้วก็เห็นรถ นี่ เป็นขี้ขู่อยู่พี่น้องเอ้ยแล้วก็เห็นห้อยห้อยตีนมันลงไปนะมาบัดนี้เฮาสิขุดก่อน ได้พอป่นก็เอาเถอะเพราะว่าตอนนี้ก็ทิ้งแล้วจะกินข้าวแล้ว ไข่แต่ดินมันสีอ่อนๆอยู่ ฝนอันตกนะ
หอมโหย อิ่มๆอยู่
นี่ขุดมาสองหูแล้วมีได้พี่น้องเอ้ยอันนี้นะมาหูที่สามนะนี่เห็นแล้วขุดหน่อยนึงแล้วก็คุ้งละกระปูแดงอืมตัวใหญ่เติบใหญ่เติบได้หูสึไม่ได้ใหญ่ไปเลยอืมคอยซับละตื่นๆนึงอันนี้นะเฮาขุดตามใส่ห้องใส่ห้องน้ำเวลาฝนตกกับน้ำมันสิลงไหลลงมานี่ไหลลงไหลลงเฮือหน้าก็ได้ตัวหนึ่งนี่คุงแล้วหูนี่ก็อืมตัวใหญ่ตัวแบบเอาก้อย
เบิ่งนะ
อืมขาตะบีอันเอามือลงเนี่ยเพิ่นจะครบนะนี่โอ้ตัวใหญ่เติบเลยเอ้ยงามอะไรอืมได้สองตัวขุดเบิ่งหูนี่ก่อนหูเลือเก่งๆนะมีถ้าหูเลือเก่งนะมันเป็นหูเก่านี่คุงอีแล้วตัวนี้กะมาเบิ่งว่าตัวใหญ่บ่หรือตัวน้อยอืมใหญ่ขนาดพี่น้องเอ้ยตีนเทมาละอันนี้นะมันหักหักมาแต่เก้าตีนนี่นี่ตัวใหญ่ตัวตัวแม่เบิ่งว่าไข่มีไข่อยู่อ่องดูบ่เบิ่งก่อน
อะไรหรอไม่ฮักตีนบ่หัวใจบ่
หักบ่เว้ยเดี๋ยวเบิ่งกระเตียวมันอยู่อันมีไข่บ่อืมนี่พี่น้องไข่อยู่กระเตียวมันแดงๆเลย
พบกูได้
นี่คุงอีแล้วตัวนี้กะกามเหกามเหคุโตอืมโอ้ตัวแม่อีแล้วพี่น้องเอ้ย
ไม่ช้อนยำ
ได้ตัวแม่อีละไข่เต็มอันกระเตียวอีละนะฮะ
เธอออกไข่หมดแดง
อืมอีเบะเพิ่นก็เยอะกินข้าวแล้วกินมาโหดข้าวเช้ายังไม่ทันกินได้โตแล้วเบะได้สี่
อืม
ได้สี่โตคุ้งแล้วสองสองสามบาทนึงคุ้งละโอ้มีสาบอาเบ้
อ่านี่ของอย่าง
ขุดสองสามบาทนึงคุ้งละโอ้หมานตัวแม่อะดินี่แม่ตัวแม่อีละสามตัวแล้วตัวแม่น่ะไข่เต็มเตียวตัวใหญ่ๆเท่านั้นเนาะดิตัวนี้กะบางคุยกะเลิกบางคุยกะตื้นพี่น้องเอ้ยตัวผู้แบบนี้นะฮะเคยจะพอแล้วแบบนี้ได้หลายตัวแล้วพี่น้องเอ้ยตัวกระฮ้อนแดดตีนเข้าผมคุดคุยนี้ก่อน ไปวันนี้เฮามาหาเก็บผักละกระปูเฮาพอแล้วพี่น้องเอ้ยพอได้ป่นป่นเสื้ออันกับหวายก็สิได้หลายเติบอยู่ดอก นี่โอ้ผักแก่มันละเบะ
แก่เราก็เอาพวกขี้คมมา
แก่มันแล้วพี่น้องใหญ่มาแล้ว
เลือกเอาพวกขี้คมมา
อีมี่ว่าหาเลือกเอาทผักขี้ขมอันนี้นะผักขี้ส้มมันเป็นด่างใหญ่มันแก่มาแล้วนี่
จะไปกินกับคมขี้คม
บิมี่เพื่อมาเก็บนะตั้งตอนมันงามๆนะ <laughs> พอเลยเนาะ
ขี้คมนี่
เสียดายเด้ บิมี่เพื่อเห็นเลย อันนี้ผักผักขี้ขมมันยังอ่อนอยู่
ข้างนอก ข้างนอกเขาออกเลย
ปลาตัวผู้ด่างใหญ่ก็ได้เว้ย ผักขี้ขมอันนี้นะ
โอ้ย ไม่ขี้คม
ยังไม่ทันแก้วเว้ยซ้ำนี่พอดีกินบ่
พอดีเขากินเขาหูดกินหูดกิน
อันนี้นะ
แซ่บ
แบบเบอร์มันหลายพี่น้องผักขี้ขมเบอร์มันหลาย
อืม
ยังกินได้อยู่ด่างใหญ่กะ โอ้ย
พี่ชมคือมันไปกินมันขึ้น
ผักขี้ มันหื่นบ่
อืมมันขมแซ่บอยู่น่ะ
มีแต่ด่างใหญ่ๆทั้งหมด ผักขี้ขม เอาแต่ผักขี้ขมอีเว้ยวะ
เอาชมเถอะมันอ่อนนะเอา มาเกยสปาเฮ็ดเอง
อันนี้เดเบะยังเอาได้อยู่ภาษาไหน
เอาอืมเอา
แก่เลย
ใส่ล่ะ
แก่แต่ก็กินได้มันมันมีคือผักขี้ส้มเนาะ
อืม
ผักขี้ส้มนะมันหืด
เอาหูดกินหูดกิน
นะนี่ด่างนี่ก็ เบอร์มันจะแตกต่างเดียวเบอร์ม่นกับเบอร์ยาวๆเบอร์ผักขี้ส้มมันจะยาวอันนี้มันเบอร์ใหญ่ๆม่นๆได้หลายตัวปะ อืมผักขี้ขมแถวนี้หลายอยู่ด้วยนะฮะหน้านี้เบะตัวนี้เบะ อันนี้ อันนี้ งามอยู่ โอ้หน้านี่อันนี้ก็อือ หน้าอันนี้นะ งามอะไร
นี่
ตาไป
มันเย็บนี่ก็
อืม
มันกินเฮ็ด
งามเห็ด อืม เอามือหนึ่งพี่น้องเอ้ยแซ่บแท้เนี่ยดูเบะนะฮีกำลังงามๆเลย
อืม เขาย่างเขาก็กิน เขาเป็น ผักเขาเป็นหญ้า เขาหวานกินที่ไร ชม
นี่ผักนอกก็เอาได้เอานึ่งเสื้อน้ำเดียวผักนอกกะ
ที่ได้
งามอะไรพี่น้องเอ้ยงามก็บอลค่อยไปเอาตอนนั้นอีกนะฮะ ข้างนอกนี่นะมันสีโจะโจะเนี่ยบนนี้นะตอนนี้มันซุ้มพี่น้องเอ้ยมันเป็นซุ้มมันมันซุ้มมันมันเป็นหอง หองโหย นี่ เอามือหนึ่งเท่าเดียว งามอะไรพี่เอ้ยผักนอกนี่กับมึงดูเบ้
เรื่องผมก็เรื่องผมอยู่
เดี๋ยวพี่น้องมาบนนี้นะแห้งกระเต็กเลยผักขี้ขมทั้งหมดนะนี่อันเขียวๆนี่นะ มันเยอะออแดงๆเนี่ยแล้วมันแก่แล้ว อืมผักขี้ขมผักกระดูกเขียดเว้ย
อืม
ผักขี้ขมแล้วก็ผักกระดูกเขียดนี่ผักขี้ขมทั้งหมดเลยอันนี้นะ เต็มเฮือหน้านี่
โหดแล้ว
จะหายบิมาเอาตอนมันกำลังอ่อนๆนะแต่ว่าซ้ำนี้ก็พอกินได้อยู่ พูดกินใบมันกินเบอร์มันอันนี้นะ แต่ว่ามันอ่อนไปเท่าสิกินได้เมดกลางหรือมันนะกะ เรียกว่าเอาเต็มกระยังไม่มาเห็นลายแล้วก็ จะอ่อนมันงาม เดี๋ยวตอนนี้ขึ้นมาแล้วแต่เก็บผักนะพี่น้องเอ้ยผักเขาก็ได้หลายเติบเดี๋ยวจังเบิ่งนะ นี่ <coughs> มาโหดพี่น้องเอ้ยสุกอิ่มอโซยอยู่ขาเมื่อก่อนบัดเดี๋ยวเมื่อก็จังเอาเดี๋ยวตอนนี้ไปอันแม่นมาอันไงไปอันเอาวายก่อนเฮ้ยอีเบ้เพิ่นแม่นมาโหดท่า เอาวายเสิร์ฟอันกระปูนะป่นกระปูแดงไปเอาวายก่อน แดดก็ฮ้อนละ เดะอันนี้ก็มะหวายพี่น้องเอ้ยมะหวายนี่ก็คือมันเป็นงาอ้อสูงๆแล้วก็มันออกจากหวายแล้วมันเป็นแม้แล้วก็มันเป็นงาอ้อนี่ถ้ามันสุกนี่มันสิแซ่บแต่มันสุกมันสิเหลืองกินกับหวานหวาน เอ๊ะตอนนี้หวายค่อยก็ได้ละสามโด่งเซอร์เบมาโหดนะ
น่ะกระตารถ
อืมอันนี้ก็ผักพี่น้องเอ้ยผักที่เฮาเก็บเฮาหานั่นนี่ได้บักหลายๆแล้วก็กระปูอยู่ทางลุมไปบัดนี้เฮากะสิเมื่อละ
ฮะเออ
เดี๋ยวตอนนี้ค่อยกับเมกะได้มาฮอดเฮิร์นแล้วพี่น้องเอ้ยก็คืออันแบดเมิดนะตอนเยอะมานะกะพอดีแบดเมิดเลยตอนนี้มาฮอดเฮิร์นละ มาแล้วก็สิหาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินบัดนี้ข้าวเช้าทันละกินอยู่ เอาผักออกก่อน
เออนึ่งเบ่งว่าได้เบ่ง
ผักก็บักงามๆ สิปั่นสิปั่นเพื่อในเขาเมื่อแกงอี
ได้วันได้
ปั่นให้เขาแน่เพราะว่าผักเขาบักหลายๆเลยนะคะผักโหนกกับพี่น้องมึงด้วย
เนาะเสียบีเฮอได้ของเนาะ
ผักโหนกนะโจะแห้งอะไร
ข้างนอกเสียบีเฮอของเนาะ
แล้วก็ได้มาโหดผม นะนี่มาโหดเอามากินพี่น้องเอ้ยมาโหดกะเอามาสู่เขากินนะอิ่มอะไร งามพร้อมนะคะหวานเงยใหญ่ๆใช่ไหม กะคือพี่น้องหลังจากที่อัน น้าบ่าวปั่นกับแม่น้องกิฟเพิ่นได้อ้อเฮินนะอ้อเฮินแล้วก็เพิ่นก็ไปอยู่พุ่นเลยเพิ่นก็ไม่ได้อยู่พี่ตอนนี้นะเพิ่นไม่ได้อยู่พี่ได้ กะมีเท่าอีเมะแล้วก็กับน้าบ่าวผู้หนึงก็น้าบ่าวพันนะแล้วก็สาวแป้งก็เลยมาอยู่นำเมะ มาอยู่นำเมะพี่น้องเอ้ยอยู่พี่แน่แล้วก็อยู่พุ่นแน่อยู่เฮินอยู่เฮินอันน้าแม่แน่แล้วก็อยู่พี่แน่ก็อีเมะเพิ่นก็มีมีครูอยู่นำอะนะแล้วก็มานอนนำเพิ่นกลางคืนก็มานอนนำ อ่ะบัดนี้นึ่งผักพร้อมบ่เว้ย มาล้างก่อนบัดนี้ เขาลงวัดมาแล้วพี่น้องเอ้ยจะลงวัดลงจังหัน มันคือบุญแล้วเด้แล้วก็ บ้านอัน บ้านสเปนนะเขาขายดอกไม้แล้วขายดอกไม้แบบติดแบบแถบบ้านอื่นมานะแบบ บ้านทำมีงานบุญที่เขาก็สิติดดอกไม้ซะนี่แบบเขามาบุญนะ
คนที่เนี่ยก็กำนี่ของเนี่ย
ด่าเข้าไปนี่
ทำนี้ทำขึ้น
ปูก็ตัวใหญ่ๆเป็นตัวเยอะคูดดิ
ห้าหมดนี่รอ
ฮะเฮาสิอันนั้นพักก่อนที่นึ่งพักไว้ พอดีล้างกระปูแล้วก็ ปิ้งเอากระปูนะ ก็ล้างลายน้ำพี่น้องเอ้ยขี้ดินลาย พักโนกะ ได้มีลายไปเลยฟ้าวอย่ามาอย่ากินน้ำอย่ากินข้าว อ่ะเอาเสื้อหม้อเลยบัดนี้ พัดถึงเครื่องโหดแล้วมันก็ยุบเอง อ่ะไผ่กับอีมีเพิ่นด่างติดแล้วมาค้างเลยบัดนี้ ค้างแล้วก็เดี๋ยวไปล้างกระปูต่อ หากระติดก็นี่ นี่อันนี้นะอีเบะเพิ่นน่ะโคปลาพี่น้องโคปลาแต่ว่าเพิ่นเอ็ดห้าวเอ็ดห้าวไว้กินลายมือนะตากแดดไว้
ต้ม ต้มโหมันนี่ต้ม
อืมมีต้มโหมันปลาคอใหญ่เอามาเถอะเบะ
คือจัด
เออถือจัน เจาะเก็ดก่อน ต้มกับบางทีก็ต้มเอาครึ่งนึงพี่น้องเอ้ยแล้วก็อีเบะเพิ่นจงไว้เฮ็ดอันนั้น
ต้มห้าวแกงปักชยา
ตะห้าวตะแดดไว้ไว้แกงซื้อผัก มันจะแซ่บนะ ตัวใหญ่เติบ ถ้าต้มก็เฮากินไม่หมดดอก ตัวใหญ่เลย นี่เฮาซอกเก็ดแล้วแล้วพี่น้องเอ้ยปลาคอ บัดนี้เฮาก็สิมาใส่นะเฮาสิต้มเอาครึ่งนึงเออครึ่งนึงนะไว้เฮาอีเมเพิ่นอันตะห้าวไว้แกงซั่นซะนี่ ถ้าต้มหมดนี่ฮะกินมีหมด มาใส่ก่อน
เว้นลงอ่ะ
เฮากว่าไว้ตาแดดนี้นะ ถ้าเกิดอีก ห้าวไว้อยู่ดอกสูงนี่นะมันแดดแห้งพี่น้องเอ้ยนะ นี่สิตะไว้หลังหลังคาเฮิรน อืม ตะไว้อยู่หั่น มาล้างกระปูบัดนี้ล้างกระปูโต ล้างกระปูปิ้ง ปิ้งซุกเฮาจังป่น นี่พี่น้องอันนี้นะไข่กระเตียวมันเขาเอิ้นว่าไข่กระเตียวนี่ นี่กระปูเฮาล้างแล้วละสองสี่หกเจ็ดทั้งตัวน้อยๆนึงมาบัดนี้เฮาก็สิปิ้งเอา
โอ้โหทีนี้สักพัก
นี่หนึ่งพักเฮาก็อายขึ้นละ อืม ก็จะสุกละ นี่นะน้าบ่าวเพิ่นปิ้งกระป๋อม กระป๋อมสามตัว มาบัดนี้สิปิ้งก่อน
จะเอามาชมก่อน เขาก็ยัดเว้นแล้วเข้ากะ เข้าตัวเข้ามายัดน้อยที่ผู้เจอตังค์ผู้เห็นเราลงวัดนะ นั่นก็ยินเว้ย เอาเอานั่น
ปิ้งละได้สองปิ้ง เอาปิ้งแบบนี้มันจังมีถือขี้เท้านี่ นะหลังจากที่เราอัน ทากระปูซุกก็เดี๋ยวเรามาอันใบหวายก่อนหวายเอาสามโด่ง โด่งใหญ่ๆเท่ามัน เดี๋ยวใบแล้วแล้วก็เอาไปเผา เผาแล้วก็ป่นใส่กระปู โอเค เฮ้ยกลิ่นหอมแล้วเดี๋ยวมาพีนมันก่อน โอ้สีเหลืองๆเป็นตาแซ่บแล้วพี่น้อย ได้บ่เวะมดส้มนะ
ได้
พี่เมฆเพิ่นไปหามดส้มนี่มดส้มเสื้ออันต้มหัวปลาคอ นะคะ เกย โจะอะไรป้าเด้ สองโด่ง โอ้เคยจะสุกละกลิ่นหอมละ นี่อัน ต้มปลากะอีเบะเพิ่นได้เอาค้างหม้อขึ้นแล้วนี่แล้วก็เสิร์ฟเสิร์ฟมดอันแดงนำแม่มดแดง นี่ ใบแล้วล่ะ สามโด่งโจะโจะงามงามถึงพี่น้องเอ้ยนี่ อ่อนๆนะเดี๋ยวถ้าเผาก่อนถ้ากระปูสุกแล้วก็เฮาสิจี้ จี้ให้มันแบบ พอแบบอันจี้ให้มันแห้มๆนะแล้วก็เอามาป่นใส่กระปู นี่กระปูเฮาสุกละ เดี๋ยวบัดนี้กะสิอันเผาหวายต่อบัดนี้นะ อ่ะวันนี้ก็เผาหวายต่อสามโด่ง เผาพอมันอัน แฮมๆนี่สักหน่อย เดี๋ยวโหปลากระเท่าโหเดียวนี่ก็เต็มเลยพี่น้องเต็มหม้อน้อยนี่ เปื่อยละเดี๋ยวมาพีนอันทางถึงมันลงก่อน จังสิป่ง นี่มามานี่สิคว้ากระปูก่อน จนไหม้พี่น้องข้างนี่นะไหม้ถึงมัน ไผ่แห้ง
ทำนี่เขาเองเขาเองเลยขนาดนี้
นี่อันนี้เนี่ยอีเมเจียวอีเมเพิ่นอันเกียมมาค่อยๆตำนะนี่กับป่นกระปูแล้วก็เจอเบอร์พัก มามันตำ เจียวเบอร์พัก นี่หวายเฮาสุกละ มามาดิเดี๋ยวอันผ่าเดี๋ยวผ่านผ่านเป็นกระพี้กระพี้พี่น้องตัดตัดเป็นทอน ยังฮ้อนๆอยู่เลย ไม่ได้กินเฮิงแล้วป่นกับปูเสื้อหวาย ตั้งแต่ตอนอยู่ไห้ สิแกะกระปูซะเลยอืมเดี๋ยวเบิ่งพี่น้องป้าดตอนนี้เป็นตาแซ่บ อัน นี่ไข่มัน อืมพี่น้องไข่แดงๆ อันอันที่เฮาเฮ็ดป่นเนี่ยนะเขาเอิ้นว่าอ่างมันพี่น้องเอ้ยอ่าง แต่โซนอันนี้เขาจะเอิ้นว่าอ่องมัน อ่องมันอันนี้ จนไหม้อ่องมัน
น้ำ ที่เชื่อผมผมนะ
ไข่มันอันนี้ มาวันนี้เสื้อหวาย ตำเลยบัดนี้ ครับแซ่บเลยพี่น้อง สีสัน อร่อย ไข่แดงๆมัน ตำให้มันเละๆพี่น้องเอ้ยได้ยินเสียงประกาศขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเพราะว่าอันอยู่วัดนะเขามีงานใกล้สิฮอดงานบุญใหญ่แล้วเขาเปิดอันเสียงเสียงพิณและกะ คนอยู่บ้านให้และลงจังหันจังเพ กินข้าวก่อนจังเพิ่ง
เอากินน้อยอ่ะ
มามานี่ตักก่อน ปลาได้พี่น้องเป็นตาแซ่บ ป่นกระปูเสื้อหวาย
แล้วบ้าไปที่ไหน
มาตัก ต้มปลาเฮยอีเบะก่อน อีเบะเพิ่นกินกระปูไม่ได้พี่น้องเอ้ย เพิ่นกินต้มปลานี่ ปลาคอใหญ่ต้มซื้อไข่มดแดง หรือว่าแม่มดแดง อืมโอ้แต่แซ่บอะไร ซื้อไข่มดแดงส้มๆถือได้ต้มปลาคอกับไข่มดแดง กับแม่มดแดง เกือบลืมพี่น้องเอ้ยเกือบลืมนึ่งพักนะ นี่โอ้ยเป็นแต่แซ่บอะไร นึ่งพักกะ อือหือ จงไว้กินแมลงอีกมันกินมีมดกระโดดนี่นะ จงไว้กินแมลง หืม
เอาโซน
วิอันกินเฮาแล้วล่ะ
ว่าเขาไม่น้อยฮะ
ป่นกระปูสวายต้มปลาคอเซอร์มดแม่มดแดง
ว่าดิ อืม
นึ่งพัก
จัก
พักเนาะผักขม
คุณจัก
มามาพี่น้องกิน
อะไรพันได้
อืมมันพอกินไม่
ข้าวน้ำเดียวกินข้าวเทงได้ข้าวเช้ากับข้าวเทงยูมเดียวนะอีเมเพิ่นก็มากินข้าวอยู่พี่
ขึ้นอยู่ มาเด้อพี่น้องมานี่มานำชาวแป้งนี่เพิ่นอยู่เฮินไม่เท่านี่มาไปกินข้าวกินน้ำแล
มามามา
กินข้าวทำกันเด้อ
เขาง่ายได้มาเด้อนึ่งผัก
ป่นกระปู แม่เพิ่นน่ะกินไม่ได้กระปูเพิ่นขล่ำ
แต่ซิ่งเฮาหรือจะซิ่ง
เย็นได้อยู่นี่นะ
เอาพันนั้นขอที่นึง
ผมอันโกมะลำใหญ่
เฮา
ไม่ต้มโอ้โหมาได้ค่อยกว่า
แล้วไม่
เอาท่อ ปืนนี้เนี่ยชนะเพื่อนยาแล้ว นะ
ผักเนาะ งามอะไร
ซื้อหนุ่งเวทนะ
กินกินดิบมาแซ่บอีเบลผักเนาะนะ นี่ตอนนี้เฮากะกินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วพี่น้องเอ้ยกินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วกะพักผ่อนตอนนี้นะเพราะว่าอันเป็นตอนแรกแล้วเฮากินข้าวยาประมาณบ่ายโมงสองโมงนี่แหละเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้เอาส่ำนี้พี่น้องคลิปหน้าพบพ้อกันใหม่ก็ขอขอบคุณขอบใจเด้อที่ติดตามและรับชมเดี๋ยวคลิปนี้เอาส่ำนี้ละบ๊ายบาย